แพลตฟอร์มลอตเตอรี่ออนไลน์กองสลากพลัสที่งานเข้าเต็มๆมีการประกาศนะคะเลื่อนการเปิดจำหน่ายลอตเตอรี่งวดวันที่ 17 มกราคมไปแบบไม่มีกำหนด CEO ชี้แจงสู้ราคาไม่ไหวนะคะไม่เกี่ยวกับ DSI เรียกสอบยืนยันขายตามปกติแต่ว่าอาจจะเปิดช้าหน่อยค่ะใครที่เป็น FC งานนี้นะคะต้องติดตาม Facebook ของกองสลากพลัสกันนิดนึงนะคะแพลตฟอร์มขายสลากกินแบ่งรัฐบาลออนไลน์ชื่อดัง โพสต์แบนเนอร์ระบุแบบนี้บอกว่า เลื่อนเปิดจำหน่ายลอตเตอรี่ไม่มีกำหนดหมายเหตุหากเปิดจำหน่ายจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งโดยทันทีขออภัยในความไม่สะดวกโดยระบุสาเหตุบอกว่ากองสลากพลัสขออนุญาตเลื่อนวันเปิดจำหน่ายลอตเตอรี่งวด 17 มกราคมแบบไม่มีกำหนดเนื่องจากสถานการณ์ลอตเตอรี่ราคาแพง ที่ผ่านมาขายได้นะงวดนี้พอ DSI เรียกซื้อไม่ไหวนะคะด้าน Facebook ของนายน็อตนะคะนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ CEO ของกองสลากพลัสระบุบอกว่าเลื่อนเปิดขายลอตเตอรี่เพราะว่าสู้ราคาไม่ไหวไม่เกี่ยวกับ DSI นะครับงวดนี้ขายตามปกติแต่ว่าเปิดช้าติดตามข่าวสารที่กองสลากพลัสซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 4 มกราคมกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ระบุว่าได้ออกหมายเรียกนะคะผู้บริหารกองสลากพลัสหลังปรากฏหลักฐานการรับเงินจากกลุ่มขบวนการฟอกเงินของกลุ่มผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดแก๊งคอลเซ็นเตอร์พนันออนไลน์และอื่นๆ แต่นายพันธวัฒน์เนี่ยระบุบอกว่ายินดีเข้าชี้แจงและก็ปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับขบวนการฟอกเงินอาจจะเป็นเพราะขบวนการนี้เอาเงินมาซื้อสลากกับตนเท่านั้นนี่คือคำชี้แจงเบื้องต้นนะคะ ทั้งนี้ค่ะนายพันธวัฒน์เนี่ยย้อนกลับไปเขาเคยแถลงข่าวนะคะเมื่อวันที่ 30 ธันวาคมที่ผ่านมาโดยบอกว่ากองสลากพลัสซื้อลอตเตอรี่จากตลาดสนามบินน้ำตลาดวังสะพุงตลาดสี่แยกคอกวัวรวมถึงผู้อื่นที่ซื้อขายกันอยู่แล้วทุกวันที่ 5 ของเดือนแต่จะได้ลอตเตอรี่นะคะก็คือในวันที่ 6 ซึ่งต้นทุนในการซื้ออยู่ที่ฉบับละ98 บาทการบริหารเงินสำหรับการซื้อลอตเตอรี่ต่องวดเนี่ยจะใช้เงินประมาณ 1,200 ล้านบาทในการซื้อสลากโดยวันแรกจะได้ 6 ล้านใบตีเป็นเงิน 600 ล้านบาทพอขายได้นะคะก็จะใช้เงินนี่แหละนำมาหมุนเวียนแล้วก็ซื้อขายกันต่อไปปัจจุบันมีอยู่ 13 ล้านฉบับค่ะ